สวัสดีค่ะ โอ้โห เราไม่ได้ทำคอนเทนต์มาแบบประมาณครึ่งเดือนได้เนาะ คอนเทนต์นี้ชื่อคอนเทนต์ว่า คนที่ทิ้งเราไปนะคะ เขาจะกลับมาไหม และถ้ากลับมาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เลือกไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอเลือกแล้วนะคะ จำด้วยนะคะว่าใครได้ไพ่ไปไหนนะคะ ฝากกดติดตามแม่หมอโอเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ คนไหนที่ยังไม่เคยติดตามเราก็ติดตามได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะบอกเลยว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ว่าได้กองไหน เพราะแม่หมออยากจะสารแนนะคะ และที่สำคัญใครอยากคุยส่วนตัวกับแม่หมอได้เลยค่ะนะคะ มีคิวทุกวันนะคะ โปรอยู่ที่ หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ค่ะ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอนะคะ ห้าคำถามแบบคุยคอ บอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ โอเคค่ะ เรามาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งว่าคนที่เขาทิ้งไปเขาจะกลับมาไหม และถ้ากลับมาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ขอหกใบค่ะ ว้าว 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 ถามว่าเขากลับมาไหม เขากลับมากลับมาค่ะนะคะ กลับมานะคะ น่าจะอยู่ในภายประมาณไม่หนึ่งก็หกเดือนนะคะ จะกลับมา แต่กลับมาสักพักเขาก็จะทิ้งเราไปอีกรอบนึง แต่สุดท้ายพอทิ้งไปเขาก็กลับมาอีกค่ะ แต่รอบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะ พอกลับมารอบนี้จะอยู่กันได้ยาวๆหน่อยนะคะ กลับมาก็จะได้รักกันดีใจด้วยนะคะสำหรับกองที่หนึ่งค่ะ มาดูกองที่สองกันเลยค่ะว่าเขาทิ้งเราไปอ่ะแล้วเขาจะกลับมาไหม และถ้ากลับมาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ขอหกใบค่ะ อืม โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วกองที่สองนะคะอ่าบอกเลยนะคะถามว่าเขาจะกลับมาไหมนานค่ะกว่าเขาจะกลับมาค่ะ แต่เขาจะติดต่อกลับมาก่อนนะคะ ติดต่อกลับมาเขาก็ยังไม่เลิกกับอิชนีตัวนั้น หรือผู้ชายคนนั้นนะคะเขาก็จะเอาเป็นรักสามเศร้านะคะ กลับมากลับมาแต่กลับมายังไงก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายท้ายสุดเราก็ต้องเลิกกันอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะนะคะ เพราะมันเป็นรักสามเศร้าลูกไม่โอเคเลย ตัดใจได้ก็ตัดนะลูกนะ อืมมากองที่สามค่ะ เขาทิ้งเราไปแล้วเขาจะกลับมาไหม แล้วถ้ากลับมาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ โอ้ my god กองนี้อ่ะเหรอบอกเลยว่าเดี๋ยวไม่น่าจะเกินนะคะ ไม่เกินเก้าสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะ แต่ในขณะที่ติดต่อกลับมาเนี่ย เขาจะยังไม่ให้สถานะเรานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรักสามเศร้าเหมือนกองที่สองเป๊ะเลยนะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งค่ะ หลังจากที่กลายเป็นรักสามเศร้าจะมีการเลือกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเลือกเราแล้วกลับมาคบกับเรานะจ๊ะ กองที่สามถือว่าดีถึงแม้จะเจ็บปวดแต่ถือว่าดี โอเคนะคะ คนไหนที่ยังไม่เคยรู้จักแม่หมอโอเล็กแล้วอยากจะคุยส่วนตัวเหลือเกิน อย่าลืมทักมานะคะ อย่าลืมนะ กดแชร์ด้วยคนไหนที่แชร์ขอให้เจอความรักแท้เร็วๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะ